เดี๋ยวเราเข้ามาที่ทททกันนะคะ นะคะรายการก็ไม่มีอะไรจะให้นะคะ ก็เป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆมอบให้นะคะ
ครับผม
ขอให้ทอมีความสุขมากๆแล้วก็มีเงินหมอให้ทุกคน
ขอบคุณมากครับ
โอเคค่ะ ก็อยากให้ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสุพรรณบุรีได้อวยพรเนื่องในวันปีใหม่ให้กับท่านผู้ชมอะค่ะ
ครับ ในนามของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสุพรรณบุรีนะครับ ในโอกาสส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ในปี 2555 นี้นะครับ ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ในคุณงามความดีที่เราได้ร่วมกันทำแล้วก็สิ่งที่ ถือว่าเป็นสิ่งเป็นมงคลยิ่งก็คือ องค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรา องค์สมเด็จพระราชินีนะครับ หลวงพ่อโตวัดป่าเลไลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับในสากลโลกนะครับ ขอให้ผู้ชมรายการที่นี่สุพรรณแล้วก็แฟนคลับของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสุพรรณบุรีนะครับประสบแต่ความสุข แล้วก็พบแต่ความสมหวังนะครับ ชีวิตก็มีแต่ ความสดชื่นฮ่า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 นะครับในปี55ตลอดไปครับ
ไปท่องเที่ยวเมืองสุพรรณ
ขอบคุณมาก
กันเถอะนะ
ห้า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 
อนุสรณ์ดอนเจดีย์ยุทธหัตถีสมเด็จพระนเรศวร